เกษตรกร ถ้าล้างดินด้วยชุดกู้ดินแล้ว ดินดีจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าหากดินดีผลผลิตดีแน่นอน
แล้วถ้าดินไม่ดีล่ะ
ถ้าดินไม่ดีแล้วจะเดือดร้อน
มีวิธีการแก้ไขยังไงบอกด่วน
ปรับโครงสร้างดินกันก่อน
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ผลผลิตดีแน่นอนพืชดกงามดีก็สบายกระเป๋า
โทรตามหมายเลขข้างล่างนี้ อยากให้จุลินทรีย์มีมากขึ้นต้องทำอย่างไร
ใช้กู้ดินเพิ่มไปจะเข้าท่าล้างสารพิษในดินเพิ่มจุลินทรีย์
อยากให้ใบสวยใบงามทำยังไง
สามอัศวิน ดูแลใบให้ยืดใหญ่ยาวดี ผลผลิตที่เรามีดอกโตไวถ้าหากดินเราดี
ถ้าอยากให้ออกดอกล่ะทำยังไง
ถ้าอยากให้แตกดอกใช้สปีดเพิ่มไปอีกที
ลูกใหญ่ลูกโตน้ำหนักดีล่ะ
ใช้แปดแปดแปดก็ดีผลิตผลหวานมันอร่อย
อยากสั่งกู้ดินดินดีได้ที่ไหนล่ะ
ดินดีดินดีดินดีถ้าหากดินดีผลผลิตดีแน่นอน
โทรเลยตามหมายเลขข้างล่างนี้ล้างดินก่อนกู้ดินก่อนด้วยชุดอีเน่าแน่นอน
ผลผลิตดีแน่นอน
กู้ดินอีเน่าอีเน่ากู้ดินอีเน่าไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน